ร่วมกับศิลปินดาราแล้วก็ร่วมกับท่านผู้สูงอายุด้วยครับ
ครับผู้สูงอายุนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเป็นหมื่นๆแสนๆอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับคราวนี้ลุกขึ้นมาช่วยกันเดินนะครับแล้วก็มาเดินแข่งกับพวกวัยรุ่นอย่างน้องๆของเราเนี่ยว่าผู้สูงอายุเนี่ยยังมีความสามารถมีแรงพอที่จะทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมได้บ้างครับ
ครับสุดท้ายขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเลย
ครับขอบคุณผู้ว่าครับที่กรุณามองเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุว่าวันหนึ่งผู้ว่าก็อาจจะต้องอายุถึงพวกผมแล้วพวกผมก็ต้องดาลาหลับโลกไปแต่สิ่งที่เรายังอยู่ก็คือว่าเราจะรักษาตัวเราเองให้ได้ยังไงอันนี้ขอบคุณครับเป็นโครงการที่ดีมากครับ
เยี่ยมอ่ะตามติดภารกิจพิชิต84กิโลเมตรตามติด
ตามติดภารกิจพิชิต
พิชิต 84กิโลเมตร
84 กิโลเมตรครับ
เย่อ่ะ5พร้อมกันนะ1 2 3
เย้
เดี๋ยวเรามาตามติดภารกิจพิชิต84กิโลเมตรพร้อมกัน1 2 3
ครับเดี๋ยวเรามาตามติดพิชิต
84 กิโลเมตร
อย่าเพิ่งเอาอะไรดีกับผู้สูงอายุ
ครับ
จำประโยคยาวๆไม่ได้แบ่งเป็นสั้นๆได้ไหม
อ่ะตามติด
ตามติด
ภารกิจ
ภารกิจ
พิชิต
พิชิต
84กิโลเมตร
84 กิโลเมตรเย้